ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับสนับสนุนกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับต้องบอกว่าคลิปนี้จริงๆมันควรจะทำตั้งแต่แรกๆนะครับแต่ว่า ด้วยความที่คิดว่าคอนเทนต์เนี้ยเราน่าจะไปไม่ถึงแต่ก็ลืมนึกไปว่าเอ้ย เราก็ควรจะทำสิ่งเนี้ยบอกคนอื่นด้วยเท่าที่เราทราบนะครับ มันคือเรื่องของโคมไฟเดเคียครับจุดที่ผมอยู่เนี่ยคือจุดที่เราจะได้โคมไฟเดเคียซึ่งโคมไฟเดเคียเนี่ยถูกเพิ่มเติมเข้ามาที่ตอนแรกจะเป็นโอรุนกับป่าแอชใช่ไหมครับ ผมก็เห็นว่าป่าแอชกับโอรุนเนี่ยมันยากเราก็เลยคงไม่ได้ทำหรอกไม่รู้จะทำไปทำไม ล่าสุดก็ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นทุนคาแล้วก็ ป่ากิ่งไม้หนามนะครับ ทั้งสองที่นี้ ถามว่าฟาร์ม ได้ไหมตัวละครไปกับเพื่อนก็น่าจะได้อาจจะ ยากขึ้น อะไรประมาณนี้ หรือสนุกขึ้นก็ต้องไปลอง test ดูนะครับป่ากิ่งไม้หนามหลายๆคนบอกว่าใช้อันนี้แล้วดีนะฟาร์มแล้วสนุกมากขึ้นเพราะว่ามอนมันเยอะมาก แถมรู้สึกรวยมากขึ้นด้วยนะครับกับป่ากิ่งไม้หนามกับการใช้โคมไฟแห่งเดเคีย ก็ไม่เคยลองไม่เคยใช้ไม่เคยสู้นะครับก็เลยคิดว่าอ่ะ ยังไงตัว AP มันลดลงมาแล้วหลายๆคนอาจจะสามารถฟาร์มได้ ก็เลยมานำเสนอแล้วกันนะครับใช้คำว่ามานำเสนอมาแนะนำว่าเราจะทำโคมไฟเดเคียยังไงก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาหาอาเดลนะครับเขาจะอยู่ใน คาบเกี่ยวแล้วกันใช้ว่าคาบเกี่ยวระหว่างเขตรีกันกับ ของโอดีริธานะครับเขาจะอยู่คาบเกี่ยวซึ่งตรงเนี้ยเงื่อนไขเนี้ยผมไม่แน่ใจนะผมติไว้อย่างนี้ก่อนผมไม่แน่ใจว่า เราต้องสำเร็จ quest เนื้อเรื่องของฝั่งโอดิริธาแล้วมารู้จักกับNPC อาเดลหรือเปล่านะครับเพราะว่า NPC อาเดลจะมีความเกี่ยวข้องกับ Dark Knight ที่เป็นเนื้อเรื่องหลัก ของฝั่งโอดิริธานะครับ เมื่อเรามาถึงอาเดลนะครับเราคุยกับเขาครับจะมี quest ให้เราทำนั่นคือโคมไฟแห่งเดเคีย
Faster.
วัตถุโบราณแห่งอาโทรักซิออนนะครับ เราคุยกับเขาครับจะได้นี้ เขาบอกท่านมาในเวลานี้เพราะรางสังหรณ์ดีหรือเปล่า
Are they trying to
นั่นก็คือวัตถุโบราณที่ชื่อว่าโคมไฟแห่งเดเคียใหญ่มากนะครับอันนี้คือโคมไฟแห่งเดเคีย มันถูกค้นพบในอาโทรักซิออนป้อมปราการสุดท้ายแห่งยุคโบราณที่ช่วยสกัดกั้นผู้บุกรุกสีดำนะอาโทรักซิออน ท่านคงเคยได้ยินมาบ้างนะ โดย เราจะได้ความรู้นะครับโคมไฟเดเคียอยู่ในมือของผู้ใด นี่
We all but I can't stay here and stop
ยังไม่ ได้นะเพราะเราต้องสนทนา quest อันนี้ก่อนนะครับก็สนทนา กับอาเดล ต่อเป็นกด
Although we Dark Knights
W นะ ครับ
for now, we are always preparing for the fast approaching.
ปึ๊บเป็นสิ่งที่อาฮีฟกำลังจับตาอยู่หรือ เรื่องราวมันค่อนข้างซับซ้อนนะลาฟี่คือผู้ค้นพบคนแรก ราซี่เบสเมลเทนนะครับกลุ่มผู้พิทักษ์ลับสหายผู้นั้นได้ค้นพบในอาโทราซิออน เขาบอกว่าผู้ก่อตั้งอาโทราซิออนผลิตขึ้นมาเพื่อเสริมประสิทธิภาพอาวุธโบราณจึงได้ตั้งชื่อเอาไว้ว่าโคมไฟแห่งเดเคีย แต่ลาฟี่
Thornwood Wild. This must be where
ที่กลับไปยังสมาคมแห่งดุลยภาพเพื่อสำรวจต่ออีกหน่อยบอกว่าไม่ใช่สิ่งที่เดเคียสร้างขึ้นมา เช่นนั้นแล้วใครเป็นผู้สร้างผู้ที่สร้างขึ้นมาที่แท้จริงไม่ใช่เดเคียแต่คือโอ นะครับโอซึ่งเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของ เดคีมาของเขาเองนะครับก็พูดง่ายๆว่าลูกศิษย์ของเศษนั่นเองเป็นผู้สร้างไอเทมตัวนี้ ทีนี้โอเนี่ยผู้ก่อตั้งโอเจเคียนะครับนี่คือชื่อป้อมนะน่าจะเป็นชื่อป้อมอย่างชัดเจนนะครับว่าโอเจเคียป้อมปราการที่4แห่งอาโทราซิออนเห็นว่าทันทีที่รู้เข้ากลุ่มพิทักษ์ลับก็อยู่กันไม่นิ่งเลยตามข้อมูลที่กลุ่มพิทักษ์ลับ รวบรวมมาจนถึงตอนนี้ว่ากันว่าโอไม่ใช่บุคคลธรรมดาดังนั้นลาฟี่จึงคาดเดาว่าน่าจะมีบันทึกเพิ่มเติมในดินแดนแห่งโอดิทาในตอนนี้ ซึ่งก็คือโอจิเคียที่โอเคยจัดการด้วยตนเอง
We already lost people and there's only a few
และได้กระทำการ อันองอาจโดยการแฝงตัวเข้าไปในหลุมศพที่จมอยู่ความคิดจะเป็นอย่างไรเหล่าอาฮีฟก็ไหวตัวทันและถูกจับตัวไปนะสิอ๋อ
left. I can't stay here and
เราก็เลยไปเจอลาฟี่อยู่ข้างในใช่ไหมตามเนื้อเรื่องว่ามาสำรวจเพิ่มเติมโอเค พวกเราแย่งมาเองเหล่าอาฮีฟไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพวกเราเป็นผู้แย่งมาแม้ว่าพวกเรา Dark Knight จะกระจัดกระจายอยู่แต่เราก็เตรียมรับมือกับความมืดมิดที่ใกล้เข้ามาเสมอเมื่อไม่นานมานี้เจ้าพวกอาฮีฟเริ่มมีการเคลื่อนไหวที่ไม่ชอบมาพากลนะดูเหมือนว่าพวกมัน ได้รับอาวุธที่ทรงพลังมากๆเลยในขณะที่ข้ากำลังคิดอยู่ว่ามันแปลกๆข้าก็เห็นจดหมายขอความช่วยเหลือของกลุ่มผู้พิทักษ์ลับพวกเราเท่าฐานแห่งความมืดจึงจู่โจมเจ้าพวกนั้นและขโมยสิ่งนี้มาได้ส่วนรายละเอียดข้าว่าลองดูข้อมูลวิจัยด้วยตนเองเสียดีกว่าระหว่างนั้นข้าจะลองนำสิ่งนี้ไปเติม ดู
Although we Dark Knights
เป็นบันทึกของอาฮีฟที่ได้มาพร้อมกับตอนที่แย่งชิงโคมไฟแห่งเดเคีย
fast.
ค่อยๆลองอ่านดูสิเพราะมันมีเนื้อหาที่น่าสนใจมากทีเดียว ต้องบอกว่าจริงๆ ทั้งสองฝ่ายเขาเป็นพวกเดียวกันนะอันนี้บอกอย่างนี้ก่อนทั้งสองฝ่ายเขาเป็นพวกเดียวกันแต่ว่า Dark Knight เนี่ยมันจะเหมือนแบบ คนนอกหน่อยๆอ่ะ เพราะ Dark Knight มันเหมือน feel ว่ามันใช้กิ่งของคามาซิลเป็นดาบอะครับ ซึ่งต้นคามาซิลมันจะเหมือนแบบจิตวิญญาณนะเนาะเขาจะไม่ยุ่งกันแต่ Dark Knight อ่ะเอาพลังจากคามาซิลมาเป็นอาวุธประมาณเนี้ยนะครับ ก็อาฮีฟก็ไม่ชอบตัว คาเนลของฝั่ง พูดง่ายว่า Ranger อะ Ranger ก็ไม่ชอบประมาณนั้น มีบันทึกการวิจัยโคมไฟเดเคียอยู่ระหว่างชั้นหนังสือครับของโจชัวโอดอร์นะครับหัวหน้าเวดิลซึ่งเป็นคนที่ได้เผาคามาซิวิลเป็นครั้งแรก เป็นเนื้อหาที่ตีความบันทึกของโอเจเคียที่เหล่าอาฮีฟค้นพบ ข้อความคือเครื่องมือโคมไฟแห่งเดเคียนี้ไม่ใช่เครื่องมือในการเสริมประสิทธิภาพอาวุธโบราณ ที่เดเคียผู้ก่อตั้งอาทูราซิออนพยายามทำให้สำเร็จลุล่วง สิ่งนี้คือเครื่องมือปะทุอาวุธโบราณ เป้าหมายที่ได้รับแสงโคมไฟนี้จะถูกครอบงำด้วยความว่างเปล่า และมันจะตื่นตัวอย่างรุนแรงนะครับ เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าที่เกิดขึ้น จึงได้ถือกำเนิดกองทหารที่สามารถโค่นล้มอาโทราซิออนที่สร้างขึ้นมาบน กฎและระเบียบที่เคร่งครัดได้ในคราวเดียว ดูเหมือนว่าโอจะคาดหวังถึงช่วงเวลาที่ป้อมปราการที่มีดุลยภาพอันสมบูรณ์แบบ เกิดการขาดความสมดุล แต่ต่อให้มีอาวุธที่ทรงพลังเพียงใด เกิดขึ้นก็ตามนั่นคงไม่ใช่ทิศทางที่อาจารย์เดเคียต้องการให้เป็นไป หากไม่มีศัตรูให้โค่นล้ม เพราะกำจัดไปหมดสิ้นแล้ว วันนั้นจะมุ่งไปยังทิศทางใด แต่ดูเหมือนโอผู้เป็นศิษย์จะคิดค้นอุปกรณ์ลับนี้โดยเดเคียก็ไม่รู้นะครับ โอเค แล้วก็จะมี quest ให้เราทำต่อแสงแห่งเดเคีย ต่อเนื่องจากบันทึกของอาฮีฟไม่รู้ว่าโอได้บังคับให้ทดลองกับอาวุธโบราณ ของอาจารย์ไปหรือไม่ ถึงไม่สามารถรู้ได้ถึงขนาดนั้น แต่หากเราลองทำเองก็คงจะรู้ได้ คาเนลและเวเดลลูกสาวของซิเวียทุกคนจงคุกเข่าลง ภายใต้มารดาผู้ตั้งครรภ์เพียงหนึ่งเดียว ผู้ที่จะสืบต่อจากข้าคำพยากรณ์ของมารดาที่บอกต่อกันมา หากต้องการสิ้นสุดสงครามที่ไม่มีวันจบจำเป็นต้องใช้โคมไฟแห่งเดเคียนี้ จงส่องแสงแก่ทุ่งหญ้านาบันให้สว่างไสวด้วยโคมไฟแห่งเดเคีย ทุกคนจะบันดาลโทสะและลื้อถอนป่า เขาลำเนาไพรด้วยตนเอง ทั้งป่าแอช ป่าไม้นางฟ้าฟัน แม้แต่ซากปรักพังมีหมอกก็ไม่อาจหลีกเลี่ยง แล้วหลังจากนั้นเหรอ จัดการให้เสร็จสิ้นแล้วค่อยไปคิดทีหลัง พวกเราได้ทำเพราะพวกเราคืออาฮีฟนะครับ ก็จะได้เป็นไอเทมมาเป็นโคมไฟเดเคีย แล้วก็แสงแห่งเดเคียนะครับ แสงแห่งเดเคียคือตัวที่เอาไว้เติมโคมไฟนะ แล้วก็จะมีความรู้อีกอันหนึ่งคือตีความเกี่ยวกับการคิดค้นโคมไฟเดเคียนะครับ นี่ เรื่องราวก็ประมาณนี้แล้วก็กลับมาหาอเดลนะครับ
Thornwood
เห็นบันทึกของอาฮีฟทั้งหมดแล้วหรอ เป็นอย่างไรบ้างโหดเหี้ยมมากเลยใช่ไหมเจ้าพวกนั้นคงจะบ้ากันจริงๆแหละ
What monstrosities are they trying to make?
หากเราแย่งโคมไฟเดเคียนี้มาได้ มาไม่ได้นะครับคามาซิลอาจถึงจุดจบไปแล้วก็ได้ เหตุใดข้าถึงฝากของเช่นนี้ไว้กับท่านน่ะหรอ เพราะท่านสามารถควบคุมได้ด้วยตนเองยังไงเล่า
We already lost
พอทำเช่นนั้นก็คงจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
There's only a few of us left. I can't stay here and just stop
ได้ เวลา เติมเต็ม
either.
ของแล้วล่ะโคมไฟเดเคียข้าเติมเอาไว้จนเต็มเพื่อท่านแล้ว ท่านสามารถใช้งานได้ทันทีเลย จำเป็นต้องเติมใหม่เหรอแน่นอนถ้าไม่เช่นนั้นมันจะถูกฝุ่นเกาะจนเป็นวัตถุโบราณนะสิ ในการใช้โคมไฟแห่งเดเคียจำเป็นต้องเติมแสงไฟให้เดเคียก่อนสามารถเติมโคมไฟแห่งเดเคียด้วยแสงไฟแห่งเดเคียนะครับอย่างที่บอกไปเนาะ
Although we Dark Knights are dispersed
จากนี้จงนำวัตถุโบราณของ
always preparing to combat the potent dark.
อโทราซิออนไปเสีย แล้วสักวันหนึ่งข้าจะส่งข่าวไปเพราะฉะนั้นช่วยวิจัยให้ดีด้วยว่าวัตถุโบราณนี้มีศักยภาพเพียงใดถือโอกาสทดสอบพลังของท่านและเติบโตไปในเวลาเดียวกันท่านจะพบกับศัตรูที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากจนอย่าได้หักโหมจนเกินไปเริ่มบททดสอบเล็กๆน้อยๆจากหุบเขาโอรุนใกล้ๆก่อนดีไหมมันหนักเกินไปเหรอ จริงสิข้าเกือบลืมไปเลยข้าจะมอบแสงไฟเฮเดเคียให้ท่านติดตัวไว้ด้วยนะอย่างไรเสียไม่ว่าใครสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาท่านเองก็ลองวิจัยวัตถุโบราณของอโทราซิออนด้วยตัวเองเถิด ถ้าบอกว่าเป็นเดคิมาลูกศิษย์ของเดเคียผู้เป็นผู้ก่อตั้งก็คงจะมีฝีมือพอๆกัน เดี๋ยวนะ ได้ไป4อันแล้วถ้าอย่างนั้นอันที่5อ๋อน่าจะใช่นะเช่นนั้นก็ลาก่อน นะครับโอเค ได้ความรู้มานะครับ แล้วก็ เมื่อกี้ได้ฉายาเนาะเมื่อกี้ฉายาเป็นเดคิมาที่5เป็นลูกศิษย์ คนที่5ของเศษละกันถ้าคิดในเชิงนะโอเค ทีนี้ตัวโคมครับมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะเวลาใช้กดคลิกขวานะครับต้องการใช้โคมไฟเดเคียเพื่อปลุกพลัง monster รอบๆให้เป็นสถานะโกลาหลหรือไม่โคมไฟเดเคียจะสูญเสียความทนทาน20ทันทีที่ใช้งานนะครับพอเราเปิดเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยาแบบนี้ ชึบแบบนี้นะครับถามว่าเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดแต่เพื่อนๆจะเห็นว่าข้างบนนี่ ต้องซูมจออย่างนี้นี่มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ300ทับ280นะ280ทับ300คือค่าความทนทานนะฮะคือค่าความทนทานนี่คือรูปร่างของมันนะครับ โอเคการเปิดโคมไฟแห่งเดเคียคือการ เปิดทิ้งนั่นเองนะคือการเปิดทิ้งนั่นเองสมมุติว่าผมออกจากเขตตรงนั้นมาแล้วผม มาเดินตรงนี้นี่มายืนตรงนี้ นี่นะ สมมุติตรงนั้นคือจุดที่เราเปิดโคมไฟได้นะครับตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งเวลาเราใช้ ชึบมันก็จะเสีย20นะ ฟึบแต่ว่าเขาบอกว่าอยู่ในสถานะที่เชิญโคมไฟมาแล้วแล้วเราจะใช้คำสั่งคีย์ลัดเปิดโคมไฟยังไง ไม่มีเหรอ อ๋อยกเลิกตรงนี้ จะถูกถอดถอนผลเสริมประสิทธิภาพทันทีต้องการไหมยืนยัน เราต้องกดปิดด้วยนะครับแต่เราไม่สามารถเอามาวางใน shortcut ได้นะนั่นหมายความว่าตัวโคมไฟแห่งเดเคียเพื่อนๆอาจจะต้องเอามาวางในปุ่มกดที่กดง่ายนะ ผม ไม่สามารถลากมาวาง shortcut ได้ ดูสิ แล้วถ้าผมเอามาวางเงี้ยได้ปะ ก็ไม่ได้ครับ ก็ไม่สามารถ ไม่สามารถวางได้ แล้วเราจะเติมโคมไฟเดเคียยังไงเติมโคมไฟอ๋อมีคำสั่งคีย์ลัดโคมไฟเดเคียอยู่ตรงนี้ นะฮะ ชึบ ถ้าเราจะเติมต้องใช้ถึง20เลยนะครับ อ๋อโคมไฟเดเคียใช้ถึง20ดำเนินการทันที ใช้แสงแห่งเดเคียนะครับทีนี้แสงแห่งเดเคียเพื่อนๆจะหาจากไหนชี้ไปที่แสงแห่งเดเคียจะบอกเลยนะครับว่าใช้อะไรบ้าง ถ้าเราใช้เครื่องประดับระดับ1ระดับเอกนะครับบวกกับผลึกแร่สุสว่างนำมา หลอม นะนำมาหลอมก็จะได้เป็น โคม ได้เป็นแสงแห่งเดเคียโดยที่เพื่อนๆต้องใช้ประดับสีเหลืองนะครับ แล้วเขาบอกว่า อันนี้ที่ผมได้ยินมาเขาบอกว่าสร้อยเซรับคือหนึ่งในไอเทมที่เหมาะมากๆในการที่เอามาย่อยนะครับ อันนี้คือที่เป็นข้อมูลที่ฟังมานะครับกับตัวโคมไฟแห่งเดเคียโคมไฟแห่งเดเคียจะทำหน้าที่ให้ monster ในระแวกในอาณาเขตของตัวเองเก่งขึ้น ทำให้มันโหดขึ้น เพื่อนๆก็สามารถฟาร์มแล้วท้าทายมากยิ่งขึ้นได้อย่างตอนนี้ก็จะมีในพื้นที่คือป่าแอชนะครับ โอรุนนะครับโอรุนอยู่ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของเดเคียอยู่นะเพื่อนๆกดมาที่ข้อมูล นะครับก็จะมีคำว่าโคมไฟแห่งเดเคียเกิดขึ้นตรงนี้โดยที่เราสามารถติ๊กได้ว่ามีที่ไหนบ้างทุ่นท่าป่ากิ่งไม้หนามหุบเขาโอรุนนะครับ เขตโอดิริทาอย่างนี้เนี่ยเราก็จะสามารถคลิกได้ถ้าเป็นคามาซิลนะครับถ้าเป็นคามาซิลก็จะมีอีกที่หนึ่งเป็นป่าแอชนะครับตรงนี้เห็นไหมการเปิดแล้วจะทำให้เรา ได้รับของที่ดีขึ้นด้วยราคาขยะนู่นนี่นั่นก็เหมือนจะดีขึ้นนะครับ จากการ drop ของโคมไฟแห่งเดเคีย แต่แลกมาการที่ว่ามอนมันเก่งมากมากจริงๆใช่ว่ามากเลย ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าเกียร์ไม่ถึงจริงๆก็อาจจะยากหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเกียร์ถึงแล้วสู้ไหวก็ไม่ยากจนเกินไปยังไงก็โคมไฟเดเคียไม่ได้ทำยากครับเนื้อหาเป็นตัวเชื่อมเนื้อเรื่องอีกนิดหน่อย แล้วก็ตัวโคมไฟนี้ตามหลักของอาฮีฟคืออยากจะไปทำลาย คามาซิลนะครับจะไปปั่นป่วนคามาซิลโดยใช้โคมไฟเดเคียเนี้ยฉายไปที่พวก สิ่งมีชีวิตในคามาซิลทำให้มันถูกความมืดครอบงำแล้วก็บ้าคลั่งทำให้พวกคาเนล จัดการไม่ได้ก็โดยประมาณนี้อาฮีฟวางแผนไว้แบบนั้นนะครับแต่ว่า Dark Knight ไปขโมยมาก่อน เลย รอดพ้นเหตุการณ์นั้นมาได้แล้วก็ฝากโคมไฟเนี้ยไว้กับเรา เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ สำหรับแสงแห่งเดเคียอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆต้องใช้ผลึกแร่สู่สว่างเวทมนต์ด้วยนะครับในการนำมาหลอมร่วม แล้วก็หลอมประดับเนี่ยต้องเป็นระดับเอก ระดับโทระดับตรีนะครับเป็นหลอมเพียวๆไม่ได้ต้อง ให้มันติดตีบวกด้วยแล้วเอามาใช้นะครับซึ่งพวกเซลับ ซิซิลพวกนี้ ก็ขาดตลาดละผมว่านะ นี่นะครับสำหรับสร้อยเซลับก็บอกเลยว่าหมดตลาดนะต้องพูดอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าหมดตลาดนะครับ20เนี่ย40ล้าน70ล้าน100เพราะว่ามันคุ้มสุดครับราคามันกำลังโอเคเนาะ คือ เนี่ย แต่ว่าไปใช้อันอื่นได้ก็ลองคำนวณราคาดีๆนะครับเพราะว่า ตัว1ขีด2ขีด3ขีดมีผล ต่อจำนวนที่ ได้เป็นแสงไฟออกมานะก็ตามนี้นะครับลองไปใช้ดูโอเคครับเป็นไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย